สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ ครับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาออกแบบโฆษณา Facebook นะครับ คุณผู้ชมคนไหนนะครับ ที่ทำธุรกิจของตัวเอง หรือกำลังโปรโมทเพจของตัวเองแล้วต้องการจะยิง ad นะครับ แล้วต้องการจะทำกราฟิก โดยที่ไม่ต้องไปจ้างคนอื่นนะครับ โดยที่คุณผู้ชมไม่มีความรู้ทางด้านกราฟิกมาเลยก็แล้วแต่นะครับ สามารถออกแบบได้ด้วยตัวเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะให้คุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับเจ้าตัวโปรแกรม Canva กันก่อนนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนยังไม่คุ้นหูนะครับ โปรแกรม Canva คืออะไร เดี๋ยวผมจะบอกสั้นๆ สรุปง่ายๆนะครับ โปรแกรม Canva นะครับ เป็นเว็บไซต์หรือเขาเรียกว่าโปรแกรมหรือเว็บไซต์ก็ได้นะครับ เขาได้รวบรวมเกี่ยวกับอินโฟกราฟิกหรือกราฟิกต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเอกสารกราฟิก การทำงานนำเสนอเนี่ยครับ มีหมดเลยโปสเตอร์นะครับ โลโก้นะครับ อะไรที่เกี่ยวกับสื่อกราฟิกนะครับ สายกราฟิกมาทำที่นี่ได้เลยนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอตอนนี้ก็มีให้ทำนะครับ แต่ยังไม่ได้เป็นตัดต่อแบบอาหรูหรานะครับ ตอนแต่เขาก็มีวิดีโอให้ทำนะครับเนี่ยครับ อ่า อันนี้คือโปรแกรม Canva นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเป็นหมวดหมู่ให้ แต่คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอนคุณผู้ชม คุณผู้ชมในการทำ ad โฆษณานะครับ ด้วยตัวเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปจ้างคนอื่นให้เสียตังค์เลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับ ไปสมัครที่โปรแกรม Canva ก่อนนะครับ ก็ล็อกอินด้วย Facebook ก็เข้ามาได้แล้วนะครับ แล้วเขาก็จะให้เราเลือกหมวดหมู่ ก็เลือกหมวดหมู่บุคคลทั่วไปนะครับ อ่า โอเคนะครับ พอเข้ามาหน้าออกแบบเรียบร้อยนะครับ ให้คุณผู้ชมไปที่สร้างออกแบบนะครับ สร้างงานออกแบบ แล้วก็พิมพ์เลยครับ หรือพิมพ์คำว่าโฆษณา Facebook ก็ได้ครับ มันจะขึ้นคำนี้มานะครับ อ่า เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ พิมพ์แค่คำว่าโฆษณาขึ้นมาก็ขึ้นมาแล้วครับ เนี่ยครับ โฆษณา Facebook เนี่ย โฆษณามีทุกอย่างนะครับ โฆษณา Twitter เขามีให้หมดเลยนะครับ อ่า ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะทำเป็นโฆษณา Facebook ก่อนนะครับ อ่า คลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราคลิกเข้ามานะครับ เขาจะมีขนาดโฆษณาให้เลยนะครับ เป็นค่า default ที่ทาง Canva เขาออกให้ โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งนะครับ นี่คือเหมาะกับโฆษณาใน Facebook นะครับ เขาทำมาให้ แล้วด้านซ้ายมือ เขาจะมีแม่แบบนะครับ หรือเขาเรียกอีกอย่างว่า template นั่นเองนะครับ เป็น template ในการออกแบบนะครับ คุณผู้ชมขายของอะไรนะครับ คุณผู้ชมก็ลอง search ดูก็ได้นะครับ เช่น เดี๋ยวผมจะทำเป็นออกแบบเว็บไซต์นะครับ อ่า พิมพ์ไปครับ หรือออกแบบเฉยๆก็ได้ครับ แล้วก็กดนะครับ enter นะครับ เขาก็จะขึ้นมาออกแบบทุกอย่างให้เราดูนะครับ อันนี้คือ template นะครับ ที่เขามีให้ ผมบอกเลยว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ดีด้วยนะครับ ลองเลือกดูเอานะครับผม อ่า เดี๋ยวผมขอลบตรงนี้ก่อนเนาะ กลับไปเหมือนเดิม อ่าพอคุณผู้ชมมาที่หน้าตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอไปดูสำหรับคุณนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกทั้งหมด อ่าเราผมขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ผมจะโปรโมทการรับออกแบบเว็บไซต์นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นยังไงดี เรียกภาษาโปรแกรมเมอร์ก็คือ responsive นะครับ รองรับทุกอุปกรณ์นะครับ เช่นมือถือนะครับ หรือโน้ตบุ๊กแล้วก็คอมพิวเตอร์ พี ซี ตรงนี้นะครับ ก็ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอลบรูปนะครับ ตรงนี้สามารถลบรูปได้เลยนะครับ เขาเป็น template ก็จริงนะครับ แต่เขาสามารถให้เราแก้ template ตรงนี้ได้ อ่ะผมจะลบรูปตรงนี้ออก แล้วผมจะอัปโหลดรูปของผมเข้ามานะครับ อ่า แล้วก็เอารูปเข้าไปครับ พอรูปเข้าไปก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ให้คุณผู้ชมก็ย่อนะครับ ย่อให้รูปเท่ากับขนาดที่เราจะเอาไปใส่เนี่ยครับ ดึงเข้าไปเลยครับ นี่ครับ คือเอาไปวางไว้เลยนะครับ เนี่ย เอาให้มันอย่างเงี้ย เราก็กดปุ๊บนะครับ มันก็วิ่งเข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับ ง่ายไหมครับ โดยที่เราไม่ต้องย่อมากเท่าไหร่ คือเราลากนะครับปุ๊บ เราก็ปล่อยวางนะครับ เขาก็วิ่งเข้าไปให้เลย อ่า พอเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปที่แม่แบบนะครับ ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนแม่แบบตรงนี้ใหม่ได้นะครับ ถ้าต้องการจะเลือกเนาะ มีให้เลือกเยอะมากครับ บอกเลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมขอเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ก็มาใส่อักษรกันนะครับ เราสามารถเลือกฟอนต์ได้ครับ ก็คือข้อความตรงนี้ อ่า เห็นไหมครับ เป็นหัวข้อ หัวเรื่อง หัวเรื่องย่อย ตรงนี้ได้ หรือมาเลือกฟอนต์ตรงนี้ก็ได้ครับ ฟอนต์ที่มีมิติขึ้นนะครับ บางฟอนต์นะครับ เขาจะมีเป็นโปรนะครับ ต้องสมัครเป็น อ่า เสียตังค์นะครับ เป็นรายเดือนรายปีนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนทำเป็นอาชีพนะครับ นักออกแบบกราฟิก หรือเอาไปรับทำเป็น อ่า ฟรีแลนซ์ออนไลน์ก็ได้นะครับ Canva สามารถทำได้ทุกอย่างนะครับ ไปรับงานก็ได้เนาะ เนี่ยตรงนี้เสียเป็นโปรหมดเลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมเป็นโปรอยู่แล้วนะครับ ใน Canva ของผม ผมก็ใช้ได้ทุกฟอนต์เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอเอาเป็นฟอนต์ที่มันดูง่ายๆหน่อย อ่ะ ฟอนต์นี้แล้วกันเนาะ อ่า ตอนนี้เป็นสีขาวผมสามารถเลือกสีได้ครับ ดับเบิลคลิกที่ฟอนต์นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนตรงนี้ครับ เลือกสีที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ อ่ะ ผมขอเป็นสีนี้เนาะ อ่ะ ดูนะครับ อ่า มองมีมิติขึ้นเนาะ แต่มันก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอพิมพ์เป็น อ่า เดฟก่อนนะครับ อ่า โอเค แล้วก็กดเอาของเก่าออกเนาะ แล้วก็มาวางแทน หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้ครับ ก็พิมพ์ไปครับ เป็น web design นะครับ โอเค หลังเราพิมพ์เสร็จนะครับ ด้านล่างนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นเว็บไซต์ของเราเลยครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นเว็บไซต์ของเราที่เรามี contact หรือเพจชื่อเพจก็ได้ครับ อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วถ้าเราคิดว่า background ไม่สวยเราก็สามารถเปลี่ยน background ได้ก็คือเอาเมาส์มาคลิกนะครับ แล้วก็ไปเลือกตรงเนี้ยครับ เราก็เปลี่ยนสี background เลยครับ ถ้าเราชอบโทน dark ๆหน่อยก็เปลี่ยนแบบนี้ก็ได้ครับ ด้านล่างนี้ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันครับ นี่ครับคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวก็ได้ หรือเอาเป็นโทนที่แบบสบายตาอย่างเงี้ยครับ ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเมื่อกี้เหมือนถ้าเป็นโทน dark ของผมนี้เหมือนจะปิดนี้ไปเนาะ เดี๋ยวผมเอาเป็นสีขาวแล้วกัน จะได้มองตัดกับ background อ่า เนี่ยครับ มองดูดีขึ้นเลยใช่ไหมครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ใส่เบอร์ติดต่อก็ได้ครับ ใส่เบอร์ติดต่อใส่อะไรก็ได้ก็เหมือนเดิมครับ การใส่เบอร์ติดต่อเราก็มาเลือกฟอนต์ที่เราถูกใจก่อนนะครับนะผมผมชอบฟอนต์นี้นะ ผมก็เลยต้องเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ บางฟอนต์นะครับ ภาษาไทยก็ไม่เข้ากับฟอนต์นะ เดี๋ยวผมต้อง test ก่อน อ่ะ สนใจ อ่า อันนี้ได้อยู่นะครับ ฟอนต์นี้ได้อยู่ ติดต่อเบอร์ศูนย์เก้าหนึ่งประมาณนี้ครับ เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวผมต้องแยก อ่า ขออนุญาตทำตรงนี้แยกกันดีกว่า มันจะได้มองจัดเรียงง่าย ให้ติดต่อทางเบอร์ไปเลยนะครับ จะง่ายดี อ่า เนี่ยครับ อันนี้ยังมีขนาดใหญ่อยู่นะครับ ก็ลดลงมาครับ เราสามารถกดลดลงมาได้เลย ก็เลือกมาไว้ตรงนี้ เบอร์โทรขอใหญ่หน่อยครับ คอนแทค อืม ขอแนะนำไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ส่วนต่างๆ คุณผู้ชมก็ลองมาแต่งปรุงเอานะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้มีความสามารถในการออกแบบกราฟิกอะไรมากมายนะครับ แต่ผมมาทำสาธิตให้ดูว่าคนที่ไม่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับกราฟิกมาเลยนะครับ มาใช้โปรแกรม Canva มี template ให้แบบสวยงามมากนะครับ เราแค่เอามาลากวางใช้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ไอเดียการแต่งฟอนต์นิดหน่อยนะครับ ส่วนมากนะครับ ถ้าเราจะทำเกี่ยวกับนามบัตรนะครับ หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับโฆษณานะครับ เราก็มาเลือกหมวดหมู่ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมทำเป็นโฆษณานะครับ ถ้าผม อันเนี้ย ตอนเนี้ยผมกำลังทำ contact ให้กับโฆษณาของผม แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะเติมอะไรเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ก็คือสนใจรับทำเว็บอะไรแบบเนี้ยครับ เนี่ย เดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมหน่อยเนาะ เอาเป็นตัวใหญ่ๆด้วย รับ ทำเว็บ อ่า เนี่ยครับ หลังจากนั้นก็ เอามาวางครับ อ่า เดี๋ยวจัดเรียงให้มันสวยงามนะ เนี่ยครับผม เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มเป็นบายแล้วกัน อีกวิธีหนึ่งอะครับ ตรงนี้ก็คือเราสามารถคัดลอกนะครับ แล้วคลิกขวากดวางได้นะครับ เราก็จะได้อีกเฟรมมา นี่ครับ ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น by นะครับ อ่า by ก็คือแปลว่าโดยนะครับ by dev nu อ่า ประมาณนี้ครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ทุกอย่างเลยครับ ฟอนต์ตรงนี้ ผมว่าสีตรงนี้มันเอาสีตัดๆกันหน่อยดีกว่าเนาะ แบบนี้ไปเลย อ่า เนี่ยครับ เล่นสีไปหน่อย นะครับ ผมอาจจะออกแบบไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มาสอนวิธีการทำสาธิตให้คุณผู้ชมนะครับ จะได้เป็นไอเดียในการออกแบบกัน อ่า เพียงแค่นี้เองครับ ส่วนรูปตรงนี้ก็โอเคแล้ว ทุกอย่างโอเคแล้ว อ่า ตรงนี้ก็ เป็นเว็บไซต์นะครับ เป็นเรียก traffic เข้าไปเนาะ โอเค เดี๋ยว ผมว่าตรงนี้ยังไม่โอเคเท่าไหร่ ยังมองไม่สวย เดี๋ยวขอ เพิ่มขนาด อ่า ประมาณนี้ สี อืม เอาเป็นสีอื่นดีกว่าเนาะ เอาให้มันแจ่งๆ โอเค ประมาณนี้ครับ โอเค อ่า หลังจากที่เราโอเคแล้วครับ กับการทำสื่อโฆษณานะครับ ให้กับ Facebook ของเรานะครับ ก็เพียงแค่นี้ก็สามารถเอาไปยิงแอดได้แล้วครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ แล้วก็มาเลือกประเภทไฟล์ครับ จะเอาเป็น พี เอ็น จี หรือ เจ พี จี นะครับ ไฟล์มาตรฐาน พี ดี เอฟ นะครับ ส่วนมากนะครับ เขาจะมีที่แนะนำให้อยู่แล้วนะครับ ก็เอาเป็น พี เอ็น จี ไปเลยนะครับ กด พี เอ็น จี แล้วหลังจากนั้นพื้นหลัง พื้นหลังตรงนี้ไม่ต้องไปกดอะไรนะครับ หลังนั้นจากนั้นก็กดดาวน์โหลดเลยครับ อ่า เรียบร้อยครับผม หลังจากที่กดเราดาวน์โหลดเสร็จเราก็จะได้ไฟล์รูปมา เราก็เอาไฟล์รูปเนี้ยครับไปแชร์ใน Facebook Instagram หรือ TikTok หรือทุกแพลตฟอร์มนะครับ เพียงแค่นี้เราก็จะได้สื่อในการไปใช้งานโฆษณาเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายไหมครับผม ก็อันนี้ก็มาสาธิตนะครับ ในการใช้โปรแกรม Canva เล็กๆ น้อยๆนะครับ คุณผู้ชมคนไหนสนใจนะครับ ลองสมัครเข้าไปที่ลิงก์นะครับ Canva นะครับผม .com นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ไปสมัครนะครับ สมัครแบบโปรก็ได้นะครับ หรือสมัครแบบฟรีก็ได้ แต่ถ้าคุณผู้ชมคนไหนจะเอาไปทำเป็นอาชีพนะครับ รับทำโปสเตอร์ หรือมีความรู้ทางการทำโปสเตอร์ การทำแผ่นพับ การทำอะไรทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับทางด้านกราฟิกนะครับ ใช้โปรแกรม Canva แป๊บเดียวจบเลย ง่ายนะครับ ถามว่าการที่เรามาใช้โปรแกรม Canva นะครับ มันสะดวกไหม ผมบอกเลยว่าสะดวกมาก เมื่อก่อนผมใช้ Word ทำนะครับ แล้วผมต้องมาดีไซน์เองใช้เวลานานมาก ฟอนต์เฟิร์นนี่ก็ไม่ได้สวยขนาดนี้นะครับใน Word แต่คราวนี้ผมใช้ Canva ผมมีฟอนต์มีอะไรครบเลยนะครับ เลยทำให้ผมมีทางเลือกเยอะนะครับ แต่ผมใช้ตัวโปรนะครับ ผมเสียตังค์ แต่ผมคุ้มนะครับในการเสียตังค์ให้กับเขา เพราะว่าผมสามารถเอาไปทำ thumbnail หน้าปก Facebook thumbnail ของ YouTube ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกคลิปวิดีโอหนึ่ง วิดีโอนี้ก็เอาเป็นการโฆษณา Facebook ไปก่อนนะครับ การทำสื่อโฆษณานะครับ โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะนะครับ ถ้าชอบยังไงนะครับ เห็นมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอหน้าผมจะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ ส่วนคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ